ต่อจากเรื่องการเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐนะครับเราจะมาดูเรื่องการประชุมระดับโลกที่จะเกิดขึ้นในภูมิภาคอาเซียนบ้างซึ่งในเดือนนี้จะมีถึง3การประชุมเลยนะครับมีการประชุมอาเซียน summit มีการประชุม G20 แล้วก็การประชุม APEC ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพโดยจะเริ่มต้นนะครับด้วยการประชุมสุดยอดอาเซียนหรือว่าอาเซียน summit ที่จะเริ่มต้นขึ้นในกรุงพนมเปญของกัมพูชาในวันพรุ่งนี้แล้วโดยประเด็นนะครับที่คาดว่าจะถูกนำมาถกเถียงมากที่สุดในเวทีการประชุมครั้งนี้ก็คือเรื่องของเมียนมาครับ การประชุมสุดยอดอาเซียนหรืออาเซียน summit จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 13 พฤศจิกายนนี้ซึ่งนอกจากผู้นำและผู้แทนระดับสูงจากชาติสมาชิกของอาเซียนยังมีผู้นำอย่างโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐหลี่เค่อเฉียงนายกรัฐมนตรีจีนจัสตินทรูโดนายกรัฐมนตรีแคนาดาฟูมิโอะคิชิดะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเข้าร่วมการประชุมด้วยซึ่งคาดว่าประเด็นที่มีความสำคัญอันดับหนึ่งที่จะถูกหยิบยกขึ้นมาหารือในการประชุมครั้งนี้ก็คือเรื่องเมียนมาครับที่กองทัพเมียนมายึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วและมีการใช้กำลังปราบปรามผู้ประท้วงจนมีผู้เสียชีวิตและถูกจับกุมจำนวนมากซึ่งชาติสมาชิกของอาเซียนก็เริ่มที่จะส่งสัญญาณนะครับว่าเริ่มหมดความอดทนกับรัฐบาลทหารของเมียนมาแล้วที่ไม่ยอมปฏิบัติตามฉันทามติ 5 ข้อที่ให้ไว้กับอาเซียน
ซึ่งก็มีกระแสข่าวเหมือนกันว่ามีบางชาติถึงขั้นเสนอ
ครับ
ในที่ประชุมอาเซียนคือคุยกันเองก่อนนอกรอบและอาจจะมีการเอาเข้าไปคุยในอาเซียน summit ว่าจะถึงขั้นสามารถขับเมียนมาออกจากการเป็นสมาชิกอาเซียนได้หรือเปล่าด้วยนะคะเพราะว่าในครั้งนี้เนี่ยเมียนมาเนี่ยไม่ได้รับเชิญใช่ไหมในการที่จะเข้ามาประชุมอาเซียน
ครับ
summit
อย่างการประชุมระดับรัฐมนตรีนะครับของอาเซียนเมื่อช่วงสิ้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมามีชาติสมาชิกหลายชาติเลยนะครับที่แสดงความผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่การเจรจาสันติภาพในเมียนมาไม่มีความคืบหน้าใดๆเกิดขึ้นแล้วก็เห็นด้วยนะครับว่าจะต้องมีการขีดเส้นตายกำหนดวันที่มันชัดเจนออกมาเลยว่าการใช้ความรุนแรงในเมียนมาเนี่ยมันควรที่จะต้องยุติลงเมื่อไหร่ ซึ่งนักวิเคราะห์ก็มองว่ามีความเป็นไปได้สูงที่การประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งนี้จะมีการออกมาตรการจริงจังที่จะคว่ำบาตรรัฐบาลทหารของเมียนมาเพิ่มขึ้นเช่นการขยายการห้ามเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลเมียนมาเข้าร่วมการประชุมในระดับภูมิภาคอย่างการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งนี้นะครับก็ไม่มีการเชิญมินอองไลผู้นำรัฐประหารของเมียนมาเข้าร่วมการประชุมด้วยนอกจากนี้ก็มีการเรียกร้องจากองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนว่าอาเซียนควรที่จะตัดหางปล่อยวัดเมียนมาออกจากการเป็นสมาชิกของอาเซียนไปเลยซึ่งประเด็นเรื่องเมียนมาก็นับว่าเป็นความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของอาเซียนในตอนนี้นะครับว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้ยังไงท่ามกลางแรงกดดันและก็การจับตามองจากหลายชาติทั่วโลก นอกจากเรื่องของเมียนมาแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือเรื่องความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนซึ่งก็ส่งผลถึงความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียนด้วยโดยเฉพาะเรื่องพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้ซึ่งหลายชาติสมาชิกของอาเซียนก็มีพื้นที่ทางทะเลที่ติดกับทะเลจีนใต้แต่ว่าจีนเขาเข้ามาอ้างกรรมสิทธิ์แล้วก็เข้ามาสร้างฐานทัพทางทะเลนะครับโดยอ้างความเป็นเจ้าของในแง่ของประวัติศาสตร์แต่สหรัฐก็บอกว่าพื้นที่ตรงนี้มันไม่มีใครเป็นเจ้าของมันเป็นน่านน้ำสากลใครก็สามารถเข้ามาใช้ล่องเรือผ่านไปมาได้ตรงนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องมีการเจรจาหาทางออกเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการปะทะกันในอนาคต นอกจากประเด็น2เรื่องนี้แล้วนะครับก็ยังมีประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องปัญหาเงินเฟ้อค่าครองชีพสูงซึ่งก็เป็นปัญหาที่ทุกประเทศกำลังเจอแล้วก็ให้ความสำคัญในตอนนี้ว่าแต่ละประเทศจะร่วมกันแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้อย่างไรเพื่อให้ทุกประเทศได้รับผลประโยชน์ร่วมกันซึ่งการประชุมสุดยอดอาเซียนก็จะเป็นโอกาสนะครับที่จะแสดงให้เห็นว่าเวทีแห่งนี้จะเปิดให้มีการเจรจาแล้วก็ก่อให้เกิดผลลัพธ์ในประเด็นต่างๆได้มากแค่ไหนครับ
นะการประชุมนะคะอาเซียนเนี่ยก็จะ มีขึ้นในวันที่ 10 11 12 13 นะคะพฤศจิกายนนี้นะคะ
ครับ